สวัสดีครับผมวันนี้เขาถ่ายโปสเตอร์ได้แล้ว วันนี้สิเป็น teaser นะครับผม รอติดตามได้เลยครับพี่น้อง EP ที่ 29 ครับ โตเกียวโปงลาง
โอเคสาม
ออนซอนครับผมนี้
หนึ่งสองสาม
รอ
หนึ่งสองสาม
teaser ครับ
หนึ่งสองสาม
อยู่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นครับผม
อาหารแล้ว
มาเบิ้งสีห้าหรือสีจังใดพี่น้องวันนี้ EP กำลัง เตรียมความพร้อมครับผม นี่เพิ่งจะ ผู้ควบคุมได้นี่สีห้าบอมนี่
ฮาดอีกแล้วตีขายตลกดูไฮซู
โอ้ขายห้า
ขายสวยค่ะ
ขายห้าออกนี่พี่ยา แล้วก็แม่ซีแม่ม
เฮ้ย ส่งผม
น่ารัก
เอากระโปรงวัดมันเหรอ
นี่เป็นอาร์ต
อย่างนี้โออะไรลูก
พี่โออยู่ทึ่ง
มันดี
พี่หนุ่มครับหมอแคนพี่หนุ่มเป็นหมอแคน
ได้อีกแหละ
เป่าทางนี้ใช่ไหมแคน
พ่อเมียนโอ้ยเป่าทางพี่
เส โอ้เป่าทางนี้
เมียนครับ
นี่ต้องไปยืนทางนี้
ผ้าไปมันนี้ไหม
นี่เห็นป่ะครับขายคืออีพี่นี่กับซ้ำนี่กับห้าแล้ว
เดี๋ยว ไอ้ว่ามันกลัวจะเป็นสีมากกว่า
บ่แมนไร บ่แมนแล้วบ่แมนแล้ว
เอ้า บ่แม่นบอกนี้ไหม
บ่แมนแล้ว คนออกทางหุ่นหวน
บอกไงเต็ม
นี่ครับน้ำตาลพี่น้อง ไทยโปสเตอร์แล้วล่ะกับมาที่ซื้อ
สวัสดีครับผม
พี่เจนนี่
ง่วงนอนแห้งตอนนี้ครับผมเพราะว่าให้นอนด้วยดิ
อะไรคือบ่นอน
กลับมาจากงานกับ
บ่ต้องลบออกด้วยไรนี่
กลับมาจากงานกับย่านบ่หลับแม่ไอ้ย่านหลับบ่ตื่นเออก็เลยบ่นอนเลย
ย่านบ่ตื่น จังนอนเดี๋ยวก็ได้นอน
จังนอนที่เดียว
มาทำไมบ้านของฉัน
ท่านเป็นใคร
คุณมาจ้างบ้านฉันถ่ายนะเนี่ย ต้องจ่ายนะคะ
อ้าวอ้าว
ท่านคุณคุณเหรอมันบ่นี่คือจ้อยคักแท้
คุณอะไร คุณกระบี่
พี่กีสวัสดีครับ นี่มาแล้วกำลังเตรียมสถานที่พี่น้องฝากด้วยนะครับ EP ที่ 29 ครับผม มวนแน่นอนพี่น้องว่ามี EP ใดที่ผมมวนบ่เลยพี่น้องพี่น้องดูนี่
เอาหนึ่ง
นะครับ
สอง
เป็นนั่งไหเก่าเลยแม่เอาเดินสองซ้ำ
เป็นสาวสเลน
โอเค
เอ๊บเอ๊บ
จริงจังจอมแก่น
ไม่แซ่บไปนั่งไห้เดีย
นั่งไหเก่าเลยพี่น้องฝากกันเด้อ EP นี่ ฝากด้วยครับ EP ที่ 29 ครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับ เปิดแล้วที่เพจโตเกียวมิวสิกครับฝากกันเด้อครับผม